ครับสวัสดีด้วยนะครับผมก็ กับ MANOCH TV นะฮะ ก็อยู่หน้าตาโอสับโง่ๆอีกแล้วนะครับผมก็โง่อยู่แล้วนะครับผมโอสับนี้นะครับห่วยแตก <laughs> ก็เอาแม่มันนะครับ ก็อยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมก็มีแอปมาใหม่ครับ แอปหาเงินนะครับผม มาใหม่นึกมาเก่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ผมเองละเก่าเองนะครับผม <laughs> บ้า ครับผมก็มันแบบไม่มีอะไรมากครับไม่ต้องโหลดแอปไม่ต้องทำอะไรนู่นทำนี่ครับ แค่รอข้อความเข้าเองนะครับผมนะครับผมข้อความจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมหน้าตาเหมือนผมครับ <laughs> บ้า โอเคก็รอเข้าก่อนนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อความจะเข้านะครับ ผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ บอกตรง เข้าเพื่อคุณได้แต้มเลยนะครับ ผมก็ไม่ต้องโหลดแอปโหลดนู่นโหลดนี่โหลดนั่นโหลดนี่โคตรเสียเวลาเลยนะครับ ผมก็ ยุ่งยากมากนะครับ ผม ถ้าคุณกดเข้าไปครับ หน้าตาจะเป็นนี้ อย่างนี้ก่อนเลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้คุณใส่รหัสเลยบ้า ให้คุณใส่รหัสเลยบ้าบ้าแล้วบ้าแล้วนะครับ ผม ให้คุณนะให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ผมได้ยินนะครับ กดตรงนี้มีเสียงรถหน่อยนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าคุณกดปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาหมดผมเลยนะครับไอ้บ้า <laughs> ผมพูดเร็วเปล่าเปล่าวะ นะครับ ก็ช้าๆหน่อยครับ อันแรกนะครับ ผมก็อันใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับโอ้ท้าไปเปล่าวะ <laughs> ก็ให้คุณใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับ ถ้าเบอร์คุณก็ 09xxx นะครับ หรือว่า 08x ก็ไปครับก็ 02x เงี้ยครับ ผมก็ 06x ครับผมพอ x หรืออะไรนะครับ <laughs> ให้คุณน่ะตัดศูนย์ออกครับ ให้คุณใส่6 6แล้วก็9หรือ8หรือ26นะครับ เบอร์คุณนะครับ เบอร์คุณ ให้ตัดศูนย์ออกนะครับ ตัวหน้าตัดศูนย์ออกเลยนะครับผม อันที่สองก็คือใส่อีเมลนะครับ อีเมลของคุณนะครับ อีเมลของคุณนะครับไม่ได้อีเมลของคนอื่นมาใส่นะครับผม <laughs> อันที่สามนะให้คุณเลือกประเทศนะฮะประเทศนะครับ ประเทศจีนประเทศอะไรก็ได้นะครับ บ้าประเทศไทยแลนด์ ใส่เบอร์คุณนะครับ เบอร์คุณของไทยนะครับ ไม่ใช่เอาล่อ ไปที่ประเทศ พวกประเทศเนมาอะไรเงี้ยโอบาครับ มันก็ไม่ได้นะครับสมัครไม่ได้นะครับ ก็ต้องไทยแลนด์นะครับ ให้คุณเลื่อนล่างสุดแล้วก็เลื่อนขึ้นหน่อยนะครับคุณก็เจอไทยแลนด์นะครับผมไทยนะครับ ผม โอเคนะครับผม อันที่ห้านะครับ ผมเอ้ย อันที่อะไรเอ้า อันที่สี่นะครับ ผมก็โทษนะครับ ผมตามตาแบบไม่ดีแล้วครับ ผม <laughs> อันที่สี่นะครับ ผมก็ให้คุณใส่รหัสครับ รหัสที่คุณจำได้ใส่อะไรก็ได้ครับ 09xxxxx ไปเลยนะครับ คุณจะใส่ไปเลยนะครับ ผม <laughs> ก็อันที่สองก็คือใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดของผมเลยนะครับ หรือใส่คนอื่นก็ได้โค้ดนะครับผม โค้ดนะครับผมแล้วก็ถ้าใส่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แปะไอ้ โค้ดไว้นะครับผมก็อย่าลืมใส่ด้วยครับ ใส่ด้วยนะครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็ กดไอ้นี้ด้วยนะครับ กดไอ้นี้กดปุ๊บมันจะเช็ค โค้ดของเรานะครับ โค้ด ถ้าจะเป็นสีเขียวแปลว่าใช้ได้นะครับ ถ้าสีแดงแปลว่าแบบ รหัสผิดนะครับ ให้เป็นสีเขียวสีเขียวปุ๊บให้คุณกดอย่างนี้นะครับ ผมกดเลย หรือว่าสมัครปุ๊บ มันจะเด้งหน้าปุ๊บให้คุณรอครับ รอข้อความเข้าครับ แล้วก็เข้าปุ๊บให้คุณใส่รหัสคุณก็ได้เลยนะครับ ผมนะครับ ผมง่ายมากนะครับ ไม่ได้ง่าย ๆนะครับง่ายนะครับ ผมมันไม่ได้ยากครับ <laughs> เล่นมุกเล่นมุกนะ คุณเสร็จปั๊บคุณจะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ หน้าตาเหมือนกระเทยนะครับ
บ้าแล้วนะครับผมก็อันแรกครับเดี๋ยวไปสนนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณกดปั๊บเดี๋ยวคุณล็อกอินไม่ได้นะครับผมจะลืมนะครับ อันที่สองก็คือไป แลกนะครับ ได้เงินได้นู่นได้นี่ครับ ผมก็
ผมไม่มีอะไรมาแลกเลยนะครับผม
ถ้าใส่ True Wallet ได้นะครับ
ผมแลกไปแล้วนะครับพอดีแต้มไม่ยังไม่ถึงนะครับผม
ให้คุณอ่ะเอ๊ะนี่แล้วก็ใส่อะไรเบอร์นะครับ ไม่รู้ว่าใส่เบอร์ใส่รหัสก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่มีรหัสไอ้นี่ครับ ผม ไม่มีแอปนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมแจกนะครับ เดี๋ยวผมแจกนะครับ ผมก็เอารหัสมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมสุ่มเลยนะครับผมสุ่มแล้วก็แจกนะครับ ผมแล้วก็กดในนี้เลยนะครับ ผม อันที่สองก็คือ อันที่สองอันนี้ อันที่สองก็คือย้อนกลับนะครับ เนี่ยกดปุ๊บมันก็ย้อนกลับนะครับ อันที่สามก็คือดู โค้ดของเรานะครับ โค้ดของเรา นี่ครับโค้ดของผมก็ใส่เลยนะครับ ผมใส่เลยนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ใส่เลยนะครับ แล้วก็ได้แต้ม 0.50 นะครับ ผมก็ใส่โค้ดนะครับ ตอนสมัครนะครับ โอเค อันที่สี่นะครับ ผมก็คือดูแต้มของเรานะครับ แต้ม ของผมมีแค่นี้ครับผม 0.54 เฮ้ยสีนะครับผม นะครับผมแต้มก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็รอข้อความเข้าก็ข้อความไม่เคยเข้าสักทีเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ข้อความเข้าปุ๊บ คุณจะได้นะครับ 0.02 แต้มนะครับผม ถ้าคุณ มี 1.00 ครับ คุณจะได้ โอ้โหหรือข้อความเข้ามาที่ไหนแล้วโอ้หาบักบักเลย โอ้โห
ข้อความนั้นมันข้ามที่ไหนไม่ใช่นะครับผมก็จะให้ดูหน่อยนะครับข้อความก็ผมจะได้แต้มที่ไหนโอ้ ของ AIS มานะครับผม แค่นี้ครับแอปนี้มันไม่มีอะไรมากครับแค่รอข้อความเข้ามาครับผม คุณจะได้แต้มครับก็อย่าลืมใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับ ใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับคุณจะได้แต้มแล้วก็ คุณจะได้เร็วๆก็ชวนเพื่อนนะครับให้เพื่อนใส่โค้ดของคุณนะครับผมคุณก็ได้ 1.00 คุณก็แลกได้เลยนะครับผม แลกได้เลยนะครับผมบอกตรง จริงเรื่องจริงแลกได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมมีแค่เท่าไหร่ 0.54 นะไหมถ้าคุณใส่โค้ดของผมอะ ผมจะได้เลยนะครับผมแจกเลยนะครับ ผมแจกเลยนะครับผมบอกตรงผมแจกเลยครับพอดีผมไม่มีรหัสไอ้นี่ครับ อายุต้องเจอเกิน18น้องกูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่อยากอะไรผมก็แจกเลยครับแจกเลยผมไม่สนใจแจกครับผมไม่เก็บของ ผมครับก็เป็นครอบครัวด้วยกันนะครับถ้วยกันผมก็แจกแจกแจกครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับผม ใส่รหัสโค้ดของผมด้วยนะครับผม ใส่โค้ดนี้ครับผมโค้ดอ๋อนี่ครับโค้ดอย่างนี้ครับใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมแจกนะครับผม โอเคก็ขอบคุณ ครับผมที่เข้ารับชมชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับผมไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมครับ คลิปเรื่องแอปมานู่นแอปนี่นะครับผมจะรีวิวนะครับผมก็ ให้คุณเดี๋ยวผมพารวยนะครับบ้านผมก็พอไทยนะครับผม โอเคครับก็ยังอย่าลืมครับกิจกรรมแจกบัตรทูนะครับก็อย่าลืมไปเข้าร่วมด้วยนะครับ เข้าที่ channel ผมแล้วก็ค้นหาว่า แล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนจะมีแจกบัตรทูกิจกรรมแจกบัตรทูนะครับถ้า100 sub ผมจะแจกบัตรทูนะครับ5ใบผมแจกแล้วครับ1ใบแล้วครับ คนแรกครับเขาคอมเมนต์ไว้นะครับผมแจกไปแล้ว1ใบเหลืออีก4ใบนะครับ อ๋อเร็วๆนะครับเร็วๆนะครับอย่าท้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปเข้าร่วมด้วยนะครับผม4ใบนะครับผมจะสุ่มนะครับผมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผมอะไรอย่างเงี้ยเมาป่ะเนี้ย <laughs> ขอบคุณนะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมด้วยนะครับโอ้ โอ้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 